ขับมาเล่นเขาคอ เดี๋ยวก็จะมีโชว์แบบน่าจะแบบพันมืออะไรเงี้ย ที่เราทำกันนะ
แล้วได้บอก
ไม่รวนไม่รวน
พระมหาโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมล้นด้วยกรุณา มีนามว่าพระแม่กวนอิม หัตถ์ซ้ายทรงแจกันพันหยก น้ำทิพย์แห่งความเมตตา หัตถ์ขวาทรงกิ่งหลิว ช่วยปรุงความชุ่มเย็นให้ทุกสรรพสิ่ง เมื่อใดที่โลกได้รับความโศกเศร้า โปรดจงตั้งจิต กล่อมโลกทั่วไป แต่ยังฉัน ต้องแอบร้องไห้ หลัง เว ที กล่อมโลกเดียวดาย ให้หายวังเว ฉลองเสียงเพลงไปบนโลกกลอน เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อนสู่พระพงดงดอนกล่อมสิงคอนทั่วคนเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ไพ เทวะองค์ใด ทุกใจนี้ เงียบเหงา เพลง นี้ จงช่วยบรรเทาให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานชี หยุดโลกเอาไว้สักสามนาที ฟังเสียงดนตรี นะเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้อง หยุดโลกเอาไว้ สักสามนาที ฟังเสียงดนตรีนะเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้อง หลัง เว ที ผู้ใดดำรงอยู่ในศีลธรรม เพศนั้นจะนำมาซึ่งความสุข
และสีสุดท้ายของเราสีฟ้าขอเสียงปรบมือจากแขกผู้มีเกียรติคณะกรรมการทุกคนนะครับ นี่ครับผ่านพ้น เฟซบุ๊กใครเด้งฮะนี่ครับเข้ามาเร็วมากครับคอมเมนต์ครับนี่ครับคอมเมนต์มาผอแสงรุ่งประสบการณ์บอกว่าลูกๆทมรเก่งมากทุกคนปรบมือ